ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับอ่ามื้อนี้ก็พอดีพ่อไสวมากนะมาแล่นแล่นรถมานะครับเนาะ เอฟ ซี ครับก็มาเห็นโดยบังเอิญครับเอามาเห็นงูใหญ่ครับ เอฟ ซี ครับอาสิพาไปฟังเบิ่งงูใหญ่นะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ อืมเห็นงูนะครับเนาะป้าป้าครับ เอฟ ซี ครับมันสิบ่ทันเนาะครับว่าย่านแล่นหนีก่อนอ่าฝนตกๆนะครับเด้อมาเจองูขดอยู่กลางทาง เอฟ ซี ครับเอ่อมันสิเห็นเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะไปไปเบิ่งครับ เอฟ ซี ครับงูใหญ่ครับงูใหญ่อุ้ยบ่เคยเจอสิบ่เคยเจอเลยครับพ่อไสวมื้อนี้มาเจองูโดยบังเอิญครับ เอฟ ซี ครับไปไปเบิ่งครับ เอฟ ซี ครับสิบ่ทันเนาะครับเนาะมันสิเลยหนีก่อน เอฟ ซี ครับไป
ครับ เอฟ ซี ครับ อ่าพ่อไสวก็เห็นงูเนาะครับเนาะ อ่า งูอยู่ข้างทางกลางทางครับ เอฟ ซี โอ้ยนะครับเนาะครับ เอฟ ซี ครับ สิเป็นเหยียบละบ่นี่คือจังไดบุนี่ นะครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยว โอ้ครับ เอฟ ซี ครับยังบ่ทันได้ตายเนาะครับเนาะ อืม บ่ได้ตายอยู่ยังอ้าปากอยู่ โอ้ข่าวบ่ได้เจตนาเด้อ อ่านะครับเนาะ อ่า เอา นี่ใกล้ๆนี่เป็นงูแท้ๆครับสดนะครับ เอฟ ซี ครับ สดๆร้อนๆนะครับเนาะเป็นงู ที่อ่าเพิ่นที่ข้ามทางครับ เอฟ ซี ครับ อืม กะ แม่นห้อย อ่าเหยียบเพิ่นคือใดกันนี่แหละครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่า เห็นชัวใกล้ๆเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ โอ้ยผู้ข่าวบ่ได้เจตนาเด้ออย่าให้มี นั่นนะเอาให้ไปเดินทางด้วยความปลอดภัย อืม เป็นงูอหย่างครับตัวเขียวๆเพิ่นบ่งูเขียวเด้อครับ เอฟ ซี ครับ บ่เป็นงูเขียวเป็นงูหยังบ่ครับ เอฟ ซี ครับนี่ อืม เอา อืมเดี๋ยวกันเด้อครับเด้อสิดึงเพิ่นออกสิได้บ่นี่ ไว้ เอา ครับ เอฟ ซี ครับ บ่ให้จับเพิ่นนะครับเนาะสิเอาเพิ่นออกจากกลางทาง อย่ารถมาเหยียบเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับ หาหยังน้อเคลียร์ออกเนาะ นะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ เป็นงูสดๆร้อนๆนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ ว่าสิจับเพิ่นออก กันรถมาเหยียบเพิ่นตืมครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวบังเด้อครับเอฟ ซี ครับ สิได้เคลียร์เพิ่นออกกลางทางนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ อ่าคันให้เพิ่นว่าเป็นหยัง คดงูคดเลยลักษณะนี้นะครับ เอฟ ซี ครับเอา ยกหัวขึ้นจักหน่อยเนาะครับเนาะ เป็นเลขเอียงกับติดเตียวเด้อครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้เป็นงู เห็นอยู่กลางทางพอใส่กระจอด รถเอาไว้เนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิข้ามทางพอดีกลายเป็นไล่ไปเถอะไป อ่าส่วนสิเป็นเลขหยังเบิ่งเอาครับ เอฟ ซี ครับ อ่า อ่า เอฟ ซี ตีซอยกันเด้อครับเด้อ อ่า เอฟ ซี ตีซอยกันเนาะครับเนาะ เพิ่นอยู่ลักษณะนี้ อืม ให้ตีสิเป็นตีเป็นเลขหยังกะให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาครับ ยังอยู่กลางทางนะครับเนาะ กะสิเอาเพิ่นออกกลางทางนะครับเป็นเคลียร์เพิ่นออกแต่ว่าให้เบิ่ง เอฟ ซี เบิ่งก่อนว่า อ่าเป็น ครับ เอฟ ซี ครับกะวันนี้พ่อไสวกะอ่าเลยต้องเอา ส่องไฟเพิ่นเนาะครับเนาะ กะสิหาวิธีให้เพิ่นออกจากกลางทางครับ เอฟ ซี ครับ อ่าเอาเพิ่นออกจากกลางทางเนาะครับเนาะเพื่อว่าอ่าเพิ่นคันแม่นเพิ่นถูกเหยียบถึงหยังแล้วก็ให้เพิ่นหายให้เพิ่นเซานะครับเด้อครับแม่นบ่ครับ เอฟ ซี ครับ ตัวใหญ่ครับ เอฟ ซี ครับบ่ธรรมดาครับ เอฟ ซี ครับฝนก็สิตกมาแล้วครับ พุ่นนะ อ่าฝนก็สิตกมาแล้วครับ เอฟ ซี ครับบัดนี้เนาะครับเนาะแต่ว่าส่วนให้ เอฟ ซี ตีเอาว่าสิคือเลขอิหยังเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับอ่าพ่อไสวก็ อ่าบ่ฮู้คือกันนะครับเนาะ เอาขณะนี้ฝนกำลังสิตกเนาะครับเนาะก็เม็ดฝนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมา แล้วครับ เอฟ ซี ครับ เพิ่นก็นั่งจ้องอยู่หนทางจ้องเบิ่งทางหน้าอยู่ครับ เอฟ ซี ครับว่าเพิ่นเอ่อ เส้นสิไปทางใดบ่อ่าโคดลักษณะนี้นะครับเนาะ เอฟ ซี ครับอืม เอา เด้อครับเด้อ โคดอยู่ลักษณะนี้เนาะครับเนาะ อ่า เอฟ ซี ก็เบิ่งแล้วก็ พ่อไสวก็บ่ฮู้ว่าสิตีเป็นเลขหยังนะครับเนาะ เอฟ ซี เออ เอาเดี๋ยวสิไปเอา อันแนวมากางฮ่มก่อนครับ เอฟ ซี ครับ เอาบัดนี้ใครอยู่มื้อนี้มีฮ่มครับ เอฟ ซี อ่าสิพา เอฟ ซี เบิ่งเอาคักนะครับเด้อว่างูตัวนี้ยังบ่ทันตายเด้อครับ เอฟ ซี ครับอืมบ่ทันตายนะครับเนาะเดี๋ยวพ่อไสวสิเคลียร์เพิ่นออกข้างทางอ่าเพราะว่ารถแล่นผ่านไปผ่านมาก็เพิ่นสิบ่ได้ถูกเหยียบเนาะครับ เอฟ ซี ครับ งูตัวนี้ อ่าพ่อไสวหักหลบเด้อครับเด้อแต่ว่าเพิ่น สิถูก เหยียบบ่คือบ่จังไดก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะแต่ว่าบ่ทันตายเดี๋ยวพ่อไสวสิเคลียร์ให้เบิ่งครับ เอฟ ซี ครับ เห็นบ่ครับไปแล้วครับ เอฟ ซี ครับนะครับบ่ทันได้ตายดีนะครับ เอฟ ซี นะเห็นบ่กำลังสิออกไปเนาะครับเนาะ อ่า กำลังสิออกไปครับ ดิ้นออกไปข้างทางเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เอาเป็นลักษณะอย่างกระเบื้องเอาเด้อครับเด้อเพิ่นยังงงกับแสงไฟอยู่ครับ เอฟ ซี ครับ อ่างงกับแสงไฟอยู่เนาะ นี่ครับ เอา ตัวใหญ่นะครับบอลธรรมดายาวคือที่ประมาณจากเมตรกว่าๆเกือบสองเมตรครับ เอฟ ซี ครับ อืมอ้าปากดูครับ เอฟ ซี พร้อมที่ที่ออกไปแล้วเนาะครับเนาะเอา ไม่เห็นงูโดยบังเอิญครับ เอฟ ซี ครับ ครับเป็น เอฟ ซี ยังยังกระดุกกระดิกอยู่นะครับเนาะ นั่งกระดุกกระดิกดีอยู่ ยาวเม็ดกว่าๆครับ เอฟ ซี เกือบสองเมตร ถ้ามันยืดออกแล้วนะครับเนาะพ่อไสวก็บ่กล้าจับมันยืดออกครับ เอฟ ซี ครับ ครับ เอฟ ซี ครับเพิ่นยังติ่งเพิ่นยังสิไปของเพิ่นอยู่นะครับ เอฟ ซี เอาเริ่มสิเพิ่นเริ่มสิไปแล้วครับ เริ่มสิไปแล้วนะครับเนาะ อืม เพราะว่าเพิ่นอยู่ในกลางทางครับ เอฟ ซี พอกับบ่ฮู้ว่า อันเพิ่นสิไปทางใดใดนะครับเนาะอืม เห็นงูโดยบังเอิญนะครับแล้ว เอฟ ซี ครับงูอยู่ กลางทางนะครับเนาะเอา เบิ่งหางเบิ่งหยังเป็นเลขตีเอาเด้อครับแล้ว เอฟ ซี ครับ อ่าตีจังซี่พ่อไสวก็ตีว่าเป็นเลข ห้านะครับ เอฟ ซี เนาะ ห้างูก็สิเป็น อ่า สัตว์เลื้อยคลานนี่งูนี่เป็นหยังนะครับ เอฟ ซี ครับเพิ่น เพิ่นถืกน้ำแล้วเพิ่นก็สิไป นะ รถกะมานะครับเนาะ เอฟ ซี อ่ารถกะมา เพิ่นก็ยกหัวเพิ่นสิเพิ่นสิออกไปนะครับเด้อ เอฟ ซี เบิ่ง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 งองอนะครับงอ อ่า ตีว่าห้านี่คำว่า เก้าห้ากับเจ็ดห้าครับ เอฟ ซี ยกหัวขึ้นอยู่นะครับเด้อยกหัวขึ้นอยู่นะครับเนาะ เห็นไหมครับอืม โอ้ เพิ่น อ้าปากอยู่ครับ เอฟ ซี ครับงอขึ้นมาแล้วครับ เอฟ ซี ครับงอขึ้นมาแล้ว อืม หันครับ เอฟ ซี ครับงอมาแล้วครับอ่า งออยู่ลักษณะนี้ อืมเป็นงออยู่ลักษณะนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ อืมเอา เพิ่นที่ยืดเป็นทางไหนเนาะครับเนาะ เอา หันหน้ามาทางแสงไฟ อ่า มาทางพ่อไสวอีกแล้วครับ เอฟ ซี ครับ ม้วนเขาขึ้นมาเป็นเลขศูนย์ ยกหัวขึ้น เห็นสดๆร้อนๆครับ เอฟ ซี ครับ โชคใหญ่โชคใหญ่นะครับเด้อ เอฟ ซี โชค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 เด้อ เอา ให้ เอฟ ซี ตีเอาว่าเป็นเลขอย่างนะครับว่าส่วนรถพ่อไสวคือเก้าห้าแปดสี่ครับ เอฟ ซี ครับ เก้าห้าแปดสี่ ครับ เอฟ ซี กับมะม่วนขึ้นจังซี่ครับโยกหัวขึ้น โอ้อาปากครับ เอฟ ซี ครับ โอ้เป็นม้วนขึ้นจังซั่นเป็นเลขอีหยังน้อย เอฟ ซี ตีเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับพ่อไสวก็ตีบ่ถูก คือกันล่ะจักสิให้เป็นเลขอีหยังเนาะครับเนาะอืม ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อเฮาเห็นโดยบังเอิญซื่อครับ เอฟ ซี ครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางนี่มาเห็นงูที่กลางทางเนาะครับเนาะ เอฟ ซี พ่อไสวก็เลย ลงมาถ่ายทำให้เบิ่งเนาะครับเนาะเพื่อ เอฟ ซี สิเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งนะครับแต่ว่าพ่อไสวตีคือเป็นเลข ห้าเก้าเก้าห้านะครับได้ เอฟ ซี เด้อ ห้าเก้าเก้าห้าเนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ สิได้เอาเพิ่นออกกลางทางนะครับ เอฟ ซี เอาเพิ่นออกกลางทางให้เพิ่นปลอดภัยเนาะครับเนาะอ่า ก็สิได้ ยุติเอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เนาะ ครับ ยุติเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ สิได้เคลียร์เพิ่นออกเนาะครับเนาะอันตรายอยู่นี่กับประมาณพ่อไสวก็ยืนอยู่นี่กับเก้านาทีสิบนาทีได้แล้วครับ เอฟ ซี ครับ สิเอาเพิ่นออกจากกลางทางแต่ว่า เอฟ ซี สิอ่าตีเป็นเลขตัวใดก็ อ่าส่วน เอฟ ซี นะครับเด้อคือเลขทะเบียนของพ่อไสวก็มีเก้าห้าแปดสี่ครับคัน เอฟ ซี มักกะ จัดไปเนาะครับเนาะขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปพ่อไสวพารวยขอให้ร่ำให้รวยกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนะครับเนาะเดี๋ยวพ่อไสวสิเอาเพิ่นออกจากทางก่อนครับ เอฟ ซี ครับ เนาะ ไปลุกไป ครับเนาะ เข้าข้างทางเด้อไปเออไปเห็นบ่ครับไปแล้วครับ เอฟ ซี ครับไปแล้วครับเนาะ อืม เอา ไปครับเอาอย่างสิมานั่นอยู่ไปไปไปลูกไป เอาข้างทางไปเห็นครับ เอฟ ซี ไปไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับเนาะ ของข้างไปแล้วครับไป ไปลูกไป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  อืม ครับ เอฟ ซี ครับไป ไปลูกไปเข้าข้างทางเลยไปอันตรายลูกเด้อไปอืมไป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 อ่ะไปไปอ่ะไปลูกไปไป ไปซะไปซะไปซะไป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 เออไปแล้วครับ เอฟ ซี เอ้าปัดยังโผล่หัวทางนี้อยู่ครับนี่ บอกให้ไปพุ่นไหมครับ เอฟ ซี ครับนี่ครับ เข้าป่าไปลูกเข้าป่าไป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 เอ้าบาดนี้เพิ่นก็ไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับว่าก็สิได้ยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอให้ไปดีเด้ออย่าให้เป็นอันตรายเด้อขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับมื้อนี้ก็มาพ้องูโดยบังเอิญเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับอ้าวก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อพ่อไสวเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับอ่าบัดนี้ก็สิพาไปเบิ่งงูเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับงูอยู่กลางทางครับ เอฟ ซี ครับโชคโชคมันหมาน้ำกันครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีไปครับไปเมืองงูพร้อมกับพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับ